หนุ่มภณณวัสน์นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเขาก็มีหวานใจนะครับสุดน่ารักนะครับอย่างน้องคุกกี้ยาดานะครับนางเอกช่องวันมาดูแลหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ถ้าเราได้ไปดูในจงไอจีนะคู่นี้ก็หวานกันมากนะครับและที่สำคัญนะไลฟ์สไตล์นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยชอบวิ่งเหมือนกันนะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับตอนนี้นะครับหนุ่มพลเขามีผลงานเรื่องนับแปดนะครับกำลัง
อืม
on air อยู่ ซึ่งเรื่องนี้นะรับบทเป็นนักมวยใช่ไหมครับก็ต้องมีการฟิตหุ่นนะครับให้เป๊ะนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บบ้างหรือเปล่ากับละครเรื่องนี้นะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของหนุ่มพลนะครับกันดีกว่าครับ
ซ้อมซ้อมตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องเลยครับระหว่างถ่ายทำบางทีมีซีนที่ต้องถ่ายมวยอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะไปเรียนเพิ่มเติมเรื่อยๆครับเพื่อที่จะไม่ให้ลืมเพราะไม่งั้นถ้าสมมติเราเราไม่ได้ถ่ายนานบางทีท่าทางอาจจะแบบไม่ชินอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามคอยไปกระตุ้นกล้ามเนื้อบ้างทุกๆสองวีคอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของบู๊อยู่แล้วแต่แต่ทุกคนคือพยายาม safe ที่สุดแล้วแต่มันมันอุบัติเหตุมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ save ตัวเองให้มากที่สุดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็พยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุดถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็บอกทีมงานว่าเอ้ยอันนี้เราไม่ไหวแล้วนะอะไรบาดเจ็บของผมสุดก็คือกล้ามเนื้อหลังครับผมกล้ามเนื้อหลังที่เหมือนแบบมันมันย่อแล้วเหมือนมันมันบู๊ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องต้องพักอย่างเดียวก็เลยให้ทางกองยกซีนอื่นมาถ่ายก่อนแล้วเอาซีนบู๊เนี่ยไปไปตอนที่ผมหายดีแล้วอะไรใช่ใช่ใช่ช่วงช่วงที่บู๊ใหม่ๆแล้วเราเหมือนเรายังไม่ชินกับการใช้กล้ามเนื้อแบบมวยไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการบาดเจ็บบ้างเราต้องไปกายภาพครับเพราะว่าในกองก็คุยกันเรื่องกายภาพเยอะพอสมควรโดยเฉพาะนักแสดงชายเพราะว่าเวลาเราเล่นปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะตึงต่อให้เราไม่บาดเจ็บเนี่ยถ้าเราตึงมันก็มีโอกาสบาดเจ็บในครั้งต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะไปยืดคลายกล้ามเนื้อให้มันไม่ตึงช่วงนั้นช่วงนั้นกระทบเหมือนกันครับไหนจะเรื่องผมซ้อมวิ่งตลอดช่วงนั้นผมก็มีโปรแกรมไปไปเมเจอร์มาราธอนต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาต่อยมวยผมต่อยมวยผมก็กลัวพลาดว่ามันจะเจ็บตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วบางทีที่ผมบอกไปบนบนบนเวทีเมื่อกี้ว่าผมเตะซ้อมเตะจนเท้ามันมันมีหนองเพราะว่ามันแบบมันเสียดสีอะไรเงี้ยมันก็กระทบกับการวิ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะงานเราต้องเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อ่ะอาจจะแบบพักวิ่งไปนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆวิ่งช้าๆไปจนจนมันเข้าที่อะไรคือถ้าผมไม่ไม่ไม่ค่อยสนิทกับใครอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนมี มาดอีกอันนึงประมาณนึงแต่ถ้าสมมติสนิทแล้วเนี่ยผมจะเป็นตัวตนมันจะออกมันจะเป็น feel แบบเนี่ยครับที่ทุกคนได้เห็นหรือว่าอะไรใน TikTok ที่มันมันจะรั่วๆหน่อยมันจะแบบดูดูไม่ใช่พลเลยอ่ะอ่ามันจะมีความแบบสบายใจที่จะเล่นก็ไม่เชิง keep look หรอกครับแค่แบบคือเราไม่ค่อยกล้ากับกับกับคนที่ที่เราอาจจะไม่ได้สนิทอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอสนิทแล้วแล้วแบบเฮ้ยมัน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 เริ่มสบายใจแล้วอะมันจะเริ่มแบบอ่าเริ่มสนุกขึ้นใช่ใช่ใช่แต่มันก็คล้ายๆเดิมแหละครับแค่มันจะมีความ joy มากกว่าคนจะชอบเวอร์ชันมากกว่าด้วยบางคนก็เพิ่งมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยชอบเวอร์ชันเนี้ยจริงๆเป็นคนงี้เหรอเออก็เป็นอย่างนี้แหละด้วยความที่ผมเฮฮากับโบด้วยความที่แบบเป็นเพื่อนกันแล้วมันสนิทใจกันมันก็เล่นอย่างนั้นแหละครับคือโบเขาก็ทำให้ผมสบายใจด้วยแหละเวลาอยู่ด้วยอ่ะผมได้ยิน feedback มามาเหมือนกันว่าโบทำอะไรพลให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วไม่ผมเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แค่พออยู่กับคนที่มันสบายใจด้วยสนิทใจอะไรเงี้ยมันก็เลยกล้าที่จะเล่นก็เลยแบบได้เห็นตัวตนจริง
ณเดชน์ที่บอกว่าคลั่งรักสุดๆไปเลย
ๆอ๋อเหรอครับตามนั้นนะ
เราเราเราคลั่งรักจริงไหม
อ่าน่ารักจริงไหมอ๋ออ่ะยังไงดีอะ
กางเกงมันเป็นอะไรกางเกงมันเป็นอะไร
มันเขินนะ
ดึงเหรอดึง
ไม่ไม่ไม่มันมีซิปนี่ไง
อ๋อ
ใช่ใช่เราก็อยากรู้ว่าแฟนๆเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามไปดูพอดูแล้วมันแบบคนก็คือไป feedback ในทางที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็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 แบบแอบดีใจอะไรเงี้ยก็ดูชิวๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับก็ไม่เชิงนอยขนาดนั้นครับแค่แค่อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาคิดยังไงเพราะเพราะเพราะยังไงผมก็คือคนนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือยังไงก็คือคนนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าไงคือกระแสตอบรับจะเป็นยังไงคือเรามั่นใจในสิ่งที่เราที่เราเลือกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย